สวัสดีครับ ฟังข่าวกีฬาในเช้าวันนี้กันก่อนนะครับ ไปกันที่แชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศ ปารีสแซงต์แชร์กแมงชนะแอร์เบไลป์ซิกสามประตูต่อศูนย์นะครับ เข้าชิงแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ปาควินยอส อังเกลดิมาเรีย แล้วก็เบอร์นาร์ดยิงประตูคนละหนึ่งประตูนะครับ ให้ปารีสเข้าชิงได้ ปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นทีมจากฝรั่งเศสทีมที่ห้าที่เข้าชิงนะครับ ต่อจากมาร์เซยที่ได้แชมป์ปี เก้าสาม แรงส์ไม่ใช่แรงส์นะครับ แรงส์ที่ ได้แชมป์ในปีเออโทษครับเข้าชิงปี ห้าหก ห้าเก้า สมัยชูฟองแตงเป็นกองหน้าของทีมนะครับแซงเอเตียนปี เจ็ดหก แล้วก็ จะบอกโมนาโกก็มาจากลีกเอิงกันเนาะปี สองพันสี่ นะครับ ก็ฝรั่งเศสมีสถิติที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับในรอบชิงยูโรเปียนคัพแล้วก็แชมเปี้ยนส์ลีกชนะหนึ่งแพ้ห้าครับแต่ทีนี้ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับเป็นทีมต่อไปที่จะไปชิงแชมเปี้ยนส์ลีก ไปกันที่บาร์เซโลนาครับโรนัลด์คูมันน่าจะเป็นผู้จัดการทีมบาร์เซโลนาคนต่อไปนะครับหลังจาก ภาพที่ถ่ายที่สนามบินเอลปราดของบาร์เซโลนานะครับ ก็ เอ่อคูมันไปห้าสิบเจ็ดปีก็เตรียมที่จะมาเป็นผู้จัดการทีมให้กับทีมรองแชมป์ลาลิก้าในขณะนี้นะครับ เอ่อประธานบาโตมิวนะครับได้พูดเมื่อวานนี้นะครับว่าคูมันเป็น หนึ่งในตัวเลือกที่เราเลือกเอาไว้นะครับถ้าไม่ผิดพลาดเขาก็จะนำทีมในฤดูกาลหน้านะครับ ก็ทางบาโตมิวบอกว่าเมสซี่อยากจะจบอาชีพค้าแข้งที่บาร์เซโลนานะครับซึ่งแน่นอนการนำ โรนัลด์คูมันมาคุมทีมก็น่าจะ มีโอกาสนะครับที่จะยืดสัญญาออกไป แค่มีโอกาสเฉยๆนะครับ กลาสโกว์เซลติกก็ผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือกรอบที่สองในการแข่งขันฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปได้นะครับโมฮัมเหม็ดเอลยูนุสซี่นะครับยิงสามประตูให้เชลซีเออยิงสองประตูเมื่อวานนี้นะครับก็ขาดลอยนะครับสำหรับเซลติกตามมาตรฐานนะครับ ในการแข่งขันลีกเอิงในฤดูกาลใหม่วันศุกร์นี้คู่มาร์เซยกับแซงเอเตียนเลื่อนไปแล้วนะครับเนื่องจากว่า ในส่วนของ ประเด็นของโคโรนาไวรัสนะครับ ก็ เอ่อผู้เล่นที่ติดไปแล้วอย่างเช่นจอร์แดนอามาวีนะครับอดีตผู้เล่นของแอสตันวิลล่า มาร์เซยนั้นคุมทีมโดยอังเดร วิอาสโบอาสนะครับที่ได้อันดับสองในการแข่งขัน ลีกเอิงฤดูกาลที่แล้วก็แพ้ปารีสนั่นแหละนะครับ เอ่อรักบี้ยูเนียนกันบ้างนะครับการแข่งขันของทีม Lions นะ British และ Irish Lions ที่ไปแอฟริกาใต้นั้นอาจจะเลื่อนนะครับพูดโดยประธานรักบี้ของแอฟริกาใต้นะครับ ก็ปัญหาที่เลื่อนก็คือแฟนจากต่างประเทศจะไม่สามารถเข้าชมได้อันนี้หนึ่งนะครับและเรื่องของ เอ่อปัญหาจากการเดินทางด้วยนะครับ เออแมนเชสเตอร์ซิตี้เซ็นนักฟุตบอลหญิงชุดแชมป์โลกนะครับโรส ลาเวล นะครับ ก็ เธอมาเซ็นสัญญาเธอก็บอกว่าเหตุผลก็คือ เอ่อ การที่ตัวเองจะเล่นในฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะได้แชมป์เป็นจำนวนมากบอกอย่างนี้นะครับ ลาเวลก็เล่นให้กับสหรัฐอเมริกาไปแล้ว สี่สิบห้า เกมยิงไป สิบสอง ประตูแล้วก็เป็นสมาชิกทีมชุดแชมป์โลกเมื่อปีที่แล้วที่ชนะเนเธอร์แลนด์ในรอบชิงชนะเลิศนะครับ ก็ซิตี้เซ็นผู้หญิงมาสามคนแล้วนะครับแซมมูวิสจากสหรัฐเหมือนกันแล้วก็โคลเคลลี่จาก ทีมอังกฤษนะครับ ก็ดูกันต่อไปเพราะว่าซิตี้ปีที่แล้วก็ไม่ได้แชมป์นะครับ เอ่อทีมแชมป์อเมริกันฟุตบอลอย่าง Kansas City Chiefs นั้นจะเปิดให้ผู้ชมเข้าชม ที่ความจุประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับของ สนามทั้งหมดนะครับ เอ่อในส่วนของ เค ซี Chiefs นะครับจะเล่นกับ Houston Texans ในวันเปิดฤดูกาลของ เอ็น เอฟ แอล นะครับแต่ก็ สิ่งที่ดีก็คือ Chiefs ก็พร้อมจะเปิดให้แฟนเข้าชมได้ครับ อันหนึ่ง Chicago Bears เป็นทีมล่าสุดที่ประกาศว่าจะไม่อนุญาตให้มีผู้เข้าชมนะครับ กราบี บากูรูซ่านะครับโอกาสไป ยู เอส Open ก็ลดลงไปนะครับไม่ได้เกิดจากการที่เธอกลัวในส่วนของ โคโรนาไวรัสนะครับแต่ว่าเป็นปัญหาอาการบาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่านั่นเองนะครับ ก็ มูกูรูซ่าตอนแรกว่าจะไปแข่ง ยู เอส Open ตอนนี้โอกาสก็น่าจะยากขึ้นไปอีกเดี๋ยวรอข่าวต่อไปนะครับ คอดิโอบาโวนะครับก็ออกจากแมนเชสเตอร์ ซิตี้แล้วนะครับหลังจากหมดสัญญา อย่างที่ทราบนะครับนักเตะชิลีคนนี้เซ็นมาเพื่อแทนโจฮาร์นะครับเซ็นมาจากบาร์เซโลนาเมื่อปี สองพันสิบหก นะครับ แล้วก็ เอ่อคลอดิโอบาโวก็ลงเป็นมือสองนะครับหลังจาก ซิตี้เซ็นเอเดสันมานะครับก็ เล่นให้กับซิตี้หกสิบเอ็ดนัดทำไปได้ยี่สิบ clean sheet นะครับ ในส่วนของ เอ่อ MotoGP โจฮันซาโคนะครับจะ มีการผ่าตัดที่บริเวณ ข้อมือที่หักไปนะครับหลังจาก ชนกับในส่วนของ เอ่อ มอร์บิเลลลี่นะครับด้วยความเร็วสูงแล้วก็แต่ยังดีครับว่าไม่มีนักขับ นักนักขี่โดนเพิ่มนะครับทั้งวาเลนโน ลอสซี่แล้วก็มาเวริก วิยาเลสที่อยู่จังหวะใกล้กันนะครับ ในส่วนของสหรัฐอเมริกากันบ้างมหาวิทยาลัยเท็กซัส เอ แอนด์ เอ็ม นะครับจะสามารถเล่นอเมริกันฟุตบอลได้นะครับในฤดูกาลนี้แต่ว่าขอลดจำนวนผู้เข้าชมนะครับ ก็โอเคปกติแหละ ในส่วนของ จำนวนผู้เข้าชม ก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ในตัวผู้เข้าชมเองก็จะเป็นทั้งผู้ถือตั๋วปีหรือว่า ผู้ที่ซื้อตั๋วนักเรียนทั้งหมดไว้นะครับก็จะต้องมาเฉลี่ยกันใน ฤดูกาลนี้นะครับ ในส่วนของมหาวิทยาลัย นอเทอร์ดามนะครับก็ บอกว่า เอ่อทาง มหาวิทยาลัยก็มีการฝึกซ้อมที่อยู่ในนโยบายของ โคโรนาไวรัสแต่แต่สิ่งสำคัญกว่าก็คือเขาไม่อนุญาตให้นักกีฬากลับบ้านนะครับเพราะว่าการกลับบ้านการกลับมานั้นอาจจะมีผลต่อ การควบคุมโคโรนาไวรัสที่ยากขึ้นนะครับ มหาวิทยาลัยอลาบามาก็กำหนดยอดแล้วนะครับให้ผู้ชมเข้าได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการแข่งขันอเมริกันฟุตบอลในฤดูกาลใหม่ นะครับ เกมแรกจะเล่นกับมหาวิทยาลัยเท็กซัส เอ แอนด์ เอ็ม หมายถึงเกมในบ้านนะครับวันที่สามตุลาคมนี้ ก็ทางมหาวิทยาลัยนั้นจะใช้ตั๋วในระบบมือถือนะครับแล้วก็ เอ่อมีระบบการจัดการเรื่องที่จอดรถที่ปรับปรุงใหม่นะครับเพื่อเหมาะสมกับนโยบายโคโรนาไวรัสนะครับ เอ่อในรัฐโอไฮโอนะครับก็เมืองอย่างคลีฟแลนด์โคลัมบัสแล้วก็ซินซินเนตินะครับบอกว่าจะอนุญาตให้มีการเล่นกีฬา ในระดับมัธยมปลายแบบ high school นี่แหละนะครับในฤดูใบไม้ร่วงนี้นะครับ เอ่อส่วนฟุตบอล แล้วก็อเมริกันฟุตบอลอาจจะเลื่อนได้เป็นฤดูใบไม้ผลินะครับถ้าทาง เอ่อโรงเรียนประชุมกันเสร็จแล้วนะครับก็ยังให้เงื่อนไขอยู่ ก็ ทีม New England Patriots นะครับจะเล่นแบบปิดปิดสนามที่ Gillette Stadium ในเดือนกันยายนเป็นอย่างน้อยนะครับตาม ที่วางแผนเอาไว้ แล้วก็มีหลายมหาวิทยาลัยนะครับที่ยังประกาศในส่วนของ คือความเสี่ยงโควิด สิบเก้า ก็มีนะครับแต่ว่ายังต้องหาวิธีจัดการอยู่แต่ทีมที่ ปิด ไม่ให้เข้าชมแน่ๆก็อย่างเช่น Tennessee Titans นะครับในเกมกับแจ็คสันวิลล์วันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้นะครับ นี่ก็คือในส่วนของโคโรนาไวรัสเอ่อจริงๆคริกเก็ตนะครับคริกเก็ตหญิงแอฟริกาใต้ไปกันอังกฤษไม่ได้แล้วนะครับเนื่องจากนโยบายเรื่องของ โคโรนาไวรัสก็ขอเลื่อนดีกว่านะครับ ก็ เอ่อ rookie ของ Texas Rangers เอียนกิบัลนะครับก็ถูกแบนไปสามเกมนะครับหลังจากที่ ปาลูก ขว้างลูกความเร็ว สูงเล่นแบบไม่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 ได้มีสปิริตนักกีฬานะครับในจังหวะที่ขว้างไปที่แมนนี่มาชาโดนะครับของ San Diego Padres ในเกมที่ Rangers นะครับชนะ สิบสี่ต่อสี่ เอ้ยขอโทษนะครับไม่ใช่ Rangers ชนะ สิบสี่ต่อสี่ Padres ชนะ สิบสี่ต่อสี่ นะครับแต่ว่า ประเด็นสำคัญอยู่ที่ลูกของเฟอร์นันโดทาทิสนะครับที่สามบอลศูนย์สไตล์และทาทิส ลูกนั้นก็ก็คือตีโฮมรันสี่แต้มนะครับอารมณ์มันก็เลยค่อนข้างจะขึ้นครับ ในส่วนของ ยู เอส Open นะครับจะมีเจ้าหน้าที่ ประมาณสี่สิบคนนะครับที่ เข้ามาสังเกตการณ์และก็เอ่อจะแล้วก็ทำตามให้ผู้เข้าชมนะครับทำตามนโยบาย เอ่อการห่างกันทางสังคมเนาะ social distancing นะครับ ก็ ทางผู้จัดก็หวังว่าจะช่วยให้มีการปฏิบัติตามระยะห่างทางสังคมได้ง่ายขึ้นนะครับด้วยการมีเจ้าหน้าที่ที่เพิ่มขึ้นไป ผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้นะครับก็ อาร์ บี ไลป์ซิกแพ้ เปแอสเช ศูนย์สาม นะครับในส่วนของที่ เล่นไปเมื่อวานนี้นะครับในส่วนของ Champions League ก็คาราบักชนะซีเล็กซ์ สี่ศูนย์ นะครับ ลิเกียวอร์ซอชนะลินฟิลด์ หนึ่งศูนย์ เดียโดเบรสชนะ เอฟ ซี อัสตานา หกสาม เซลติกชนะ เค อาร์ เรเกียวิก หกศูนย์ เอ่อเลสตาเบลเกรดนะครับชนะยูโรปา ห้าศูนย์ นะครับ ก็ เอ่อเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ก็มีกลับมาแล้ววันนี้มีโตรอนโตกับแวนคูเวอร์ถ้าฟังข่าวน่าจะได้ผลแล้วนะครับวันนี้ อัดเทปค่อนข้างเร็ว อ่ะแชมเปี้ยนส์ลีกวันนี้ลียงกับบาเยิร์นแต่เชื่อว่าบาเยิร์นสบายๆนะครับน่าจะ สองสาม ประตูเข้าไปชิงกับปารีสแซงต์แชร์กแมงออสเตรเลียก็ปิดฤดูกาลวันนี้นะครับเวสเทิร์นยูไนเต็ดกับเมลเบิร์นซิตี้วันนี้ยังมีที่ บราซิลอยู่เป็นหลักแล้วก็รวมถึงแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือก หลายๆคู่นะครับก็มีอยู่ประมาณสิบกว่าโดยประมาณนะครับเดี๋ยวโปรแกรมก็ฝากไปดูกันที่จีนก็มี เตะแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่ ในส่วนแชมเปี้ยนส์ลีกเองทีมที่น่าสนใจก็อย่างเช่นโมจากนอร์เวย์เจอ เค ยู พี เอส นะครับจากฟินแลนด์นะครับมาคาบิเทลอาวีฟเจอกับลีกา เอฟ ซี เฟเนชวาลอสเจอกับยูการ์เด้นนะครับ แล้วก็สโลวานบาติสลาวาเจอกับทีมชื่อคลาสเวก ซี เอฟ อาร์ครูเจอกับฟลอเรียนานะครับลูโดโกเรสลาสกาเจอกับบูด็อกนอสโปรลิซ่านะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวค่อย ดูผลกันในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้คือทั้งหมดของข่าวในวันนี้นะครับสวัสดีครับ